เป็นสีแดงที่มีความหวานความสุภาพ ซ่อนอยู่ ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอซิ่นตีนจกไหมแกมฝ้ายจากจังหวัดสุโขทัยเป็นผ้าทำมือทอลายโดยใช้ขนเม่นค่ะคุณผู้ชม หัวซิ่นนะคะใช้สีแดงเฉดเดียวกับตัวซิ่นเลยค่ะ แล้วก็ไหมแกมฝ้ายบริเวณสีแดงเป็นฝ้ายนะคะ บริเวณสีชมพูพาสเทลเป็นไหม ปกติเขาจกกัน 9 แถวผืนนี้จกทั้งหมด 11 แถวหนาแล้วก็หนักมากค่ะ แล้วก็ใช้ไหมค่อนข้างเยอะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เรียกลายเครือวันหรือลายหมาวันตามภาษาชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนะคะ ผืนบริเวณผืนเนี่ยใช้เวลาทอหลายสิบวันค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นงานจกผสานงานทอนะคะ ส่วน บริเวณเชิงนะคะ บริเวณเชิงตรงนี้ค่ะ เป็นลายมน16ค่ะ ซึ่ง เล่นนกทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมี สีชมพูสีดำ แทรกอยู่นะคะ ซึ่งเป็นซิ่นที่ เป็นการ drop สีแดงได้ดีนะคะ แล้วก็สีที่เชิงอะค่ะ เป็นสีแดงที่มีความคลาสสิกค่ะ มองแล้วสวยสบายตาไม่ฉูดฉาดเลยนะคะ ใส่ได้ทุกสีผิวค่ะคุณผู้ชม ผ้าไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเนี่ยอยากให้เล่น อยากให้คุณลองนุ่งสีที่เป็นสีสันนะคะ จะทำให้สวยแล้วก็น่ามอง ผืนนี้บุผ้ากาวให้คุณแล้ว เรียบร้อย ภาพรวมเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีแดงที่มีความหวานอยู่ค่ะ ด้านหลังค่ะ แม้บริเวณนี้จะถูกซ่อนเก็บด้านในก็ตามคุณลินอยากให้คุณเห็นฝีเข็มที่คุณลินใส่ใจลงไปก็คือริ้วลายต่างๆอะค่ะ ถูก ต่อกันแบบชนกันเป๊ะ หากคุณนุ่งซิ่นเป็นคุณนำไปนุ่งได้เลย หากนุ่งซิ่นไม่เป็นแกะบริเวณนี้ตัดสำเร็จได้อีกด้วย เย็บถุงบุกาวแล้วนะคะ ก็พร้อมตัดเลยทันทีค่ะ ผืนนี้นะคะ ราคา 12,500 บาท เป็นตีนจกแท้ 1,000,000%บ้านหาดเสี้ยว ใช้เวลาทอ 2 เดือนแล้วน้ำหนักผ้าหนักมาก หนักมันบอกอะไรบ้าง บอกว่าผืนนี้ทอแน่น ทอแน่นแล้วดียังไง อยู่กับเราได้ยาวนานเนี่ยคะ นุ่งไปเถอะค่ะ สมบุกสมบันมากๆค่ะ ไม่ต้องอาศัยความใส่ใจมาก น้องไม่ดื้อเลยนะคะ คืออดทนมากๆค่ะ ทักถามไถ่ครูรินเข้ามานะคะ มีผืนเดียวเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ